เดี๋ยวจะมาโชว์แกะนะครับลูกค้าตัวของกุ้งแห้งวังนะไซส์ใหญ่นะลูกค้าแบบครึ่งกิโลว่าแบบจะได้เยอะแค่ไหนนะลูกค้าอันนี้จะเป็นแบบครึ่งกิโลนะลูกค้าของร้านท็อปเนี่ยตัวเราส่งไปเนี่ยจะเป็นไซส์แบบสามขีดกับสองขีดนะเกิดลูกค้าสั่งแบบครึ่งกิโลนะลูกค้าเพราะว่าเอาแบบนี้ไปนะครับลูกค้าแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบแพ็คอยู่นะถ้าเกิดอยู่ในแพ็คนะจุดได้นานนะครับจะได้แบบแบ่งๆทานนะครับเดี๋ยวเขาหยิบไปดูนะเดี๋ยวโชว์แกะให้ดูเลยลูกค้าตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ขนาดสองร้อยกรัมนะครับลูกค้าสองร้อยกรัมนะตัดให้ดูไปเลยนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เป็นไซส์ขนาดสามร้อยกรัมนะลูกค้านะเป็นไซส์นี้นะ อ่ะอันนี้แพ็คซีลแบบให้ดีแบบมากๆเลยนะครับลูกค้านะแพ็คซีลแบบดีมากๆนะครับลูกค้า เดี๋ยวแกะก่อน โอ้ซีลดีมาก ขนาดพ่อค้ายังแกะยาก <laughs> ขนาดพ่อค้ายังแกะยากเลยลูกค้าแบบซีลอะนะครับลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเอาถาดมาเช็คดูนะครับลูกค้านี่ถาดนะนี่ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับลูกค้าเนื้อหวานนะบอกเลยว่าไม่เค็มนะกุ้งแห้งวังตัวนี้เนี่ยจะเป็นกุ้งเหมือนแบบเขาเรียกว่าเนื้อนะครับลูกค้านะเนื้อเยอะนะครับลูกค้าเนื้อเยอะเปลือกบางนะครับลูกค้าอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรติดไปก่อนติดไปก่อน <laughs> แล้วก็ตัวนี้แบบไซส์สามร้อยกรัมนะครับลูกค้านี่เลยนะครับ อ่านี่อ่ะติดไว้เหมือนกันนะหนึ่งตัวนะพี่นะเราเป็นสองตัวแล้วนะครับลูกค้า ตัวนี้นะลูกค้านะไซส์ใหญ่นะลูกค้าไม่เค็มนะพี่คนไหนที่ชอบนะครับกุ้งแห้งวังคุณภาพดีแบบนี้นะครับกดสั่งซื้อตะกร้าได้เลยนะแนะนำเลยมากๆเลยตัวนี้นะครับ